อ่าโอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PERT's Lab Channel นะ รอบนี้ก็มากดกาชากันชิวๆมั้ง ก็เป้าหมายของเราวันนี้นะฮะ ก็จะเป็นให้ได้ตัวจากพร ถ้าครบเลยก็น่าจะดี กลัวจะไม่ครบจังเลย ถ้าครบคือจบ เออ รอบที่แล้วผมลังเลเนาะ ระหว่างว่าจะเอาออไฟ จะเอาล่ม หรือว่าจะเอานกแก้วมา เออ แต่ก็คิดไปคิดมาก็ อืม เอาออไฟ เลือกเอาไฟมา ที่เอาด้วงแสงมาก็คืออเวกจะครบแล้ว แล้วก็สลัดน้ำเนาะ ก็อเวกยังขาดอยู่ ยังไม่เต็มก็จะมากดต่อ ส่วนเหตุผลที่เลือกออไฟ ผมว่ามันน่าจะใช้ได้ดีกว่านกแก้ว เออ คิดว่าดีกว่านกแก้วเนาะ หลังจากที่เอาไปลองใช้แบบไม่มี skill เลยอ่ะ มันเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากๆตัวหนึ่งจริงๆ ในการเล่น อาร์ ที เอ เนาะ แต่ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวใดๆเนาะ เอาเป็นว่าเป็นการบอกปากเปล่าแล้วกันว่าผมขอเลือก Oracle ไฟแล้วกัน เออ ถึงใจจะชอบน้องนกแก้วน้ำก็ตาม แต่ว่า เออ Oracle ไฟอ่ะ แม่งดีจริงว่ะ เออ ลบ buff ได้ ลบ debuff ได้ เพิ่ม mana เร่ง mana ใช่ไหม heal ก็แรงนะ ถ้าลบ debuff ได้ก็ก็ heal แรง เออ นั่นแหละ เอ้ย เออ ถ้าลบ debuff ได้ ส่วนลบ buff อะ skill มันสามฮิต มันลบก็ได้ค่อนข้างดีไง เออ ก็เลย อ้าว ตัดสินใจ เอาอันนี้แหละ ลบ buff มันน่าจะสำคัญกว่าละมั้ง เออ ก็ตัดสินใจแล้วก็ไปเลย มาดูกันว่าจะกดไปกี่โลเพื่อจะได้ตัวจากพร สามตัวนะฮะ สิบ นี่สิบแรกนะ ยี่สิบ อุ๊ มาเหรอโล่เหรอ อะไรวะเนี่ย หลุดเลท <laughs> ปีดมอง โอเค ยี่สิบตัว ยี่สิบตัวได้บีดมองมาหนึ่งนะ อ่ะ กดรับมาก่อน ยี่สิบตัว สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อ่ะ สลัดมานะ ห้าสิบโล สลัดมา เฮ้ย ถือว่าดวงดีอยู่นะ ห้าสิบโล หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ต้องมาแล้ว หนึ่งร้อย ยัง ยัง ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิ บ ไม่มา ร้อยห้าสิบ เฮ้ยไม่มาจริงเหรอ ร้อยหกสิบเฉียร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ สองร้อยแล้วนะ เฮ้ยสองตัว <laughs> มาเหมือนจะดีเลยตอนแรก มาเหมือนจะดีเลยทำไมนิ่งวะ สองร้อย สองร้อยแล้ว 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 เร็วจังเลยอะ เร็วจังเลย ฮะ ดวงแสงหน่อยนะ สองร้อยสิบสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ สลัดฮะ ฮะ มาเอง พร พรหมดถึงพรจะหมดน้องก็มาเอง <laughs> ถึงพรจะหมดน้องก็มาเองเท่าไหร่แล้ววะสองร้อยเท่าไหร่แล้ววะลืมแล้วเนี่ย โอ้ลืมอ่ะลืมจริง <laughs> อ่านั่นแหละสองร้อยหกสิบป่ะ น่าจะมั้งสองร้อยกว่า ไม่ไม่รู้แล้วไม่ไม่นับแล้ว ไม่ไม่ไม่นับแล้ว ลิสแสงมาไม่ไม่ อ้าย ไม่หลุดแล้วได้ไหม มาได้แล้วน่า เยอะแล้วโอ้โหพอรู้เรากดได้เยอะแม่งเอาเอามันเอาเราเยอะมึงมันเอาเราเยอะเลยนะ มันเอาเราเยอะเลยนะไหนดูดิสลัด เอ่อ สลัดน้ำเอาไว้เท่าไหร่ละ อุ้ยได้เลยสิบห้าแล้ว สิบห้าแล้ว เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวพักมากดอันนี้ดิ มาไหม เฮ้ย ฟ้า มาสักตัวนะสักตัว สักตัวนะ ไม่มา มาสักตัวมาสักตัวฟ้าผ่ารอบแรกฟ้าต้องเปลี่ยนสี พี เอ็ม สองจุดห้า ต้องมา เออต้องไปเชียงใหม่เลยไหมเนี่ย ผ่าไฟไม่เอาดิ ถ้าผ่าก็ขอพัดมืดพระมืดอ่ะ เอ้ย เอ้ย เออเออ เออ เออเออไอ้เกลือเกลือโอ้เกลือเกลือเกลือหนักเลยเกลือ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 แบบไม่รู้จะเกลือไงละอ่ะพักพัก พักเบรกบานี้หน่อยนึง ฮะ เออ เฮ้ย นายจะเอาเราเยอะไป รุนแรงอีกแล้วเหรอ รุนแรงอีกแล้ว เอาวะยังเอาไปกินได้กิน skill เมื่อกี้จากเท่าไหร่แล้วเนี่ยหายไปเท่าไหร่แล้ววะ ฮะ เออ น่าจะหายไปสองร้อยกว่าๆป่ะ เออเฮ้ยขอขอแค่ตัวสามขอแค่เอ้ยฟ้าเปลี่ยนสี สักเดียว พิกซี่ โกเลม พระ อะไรอะ เออ ดวงแสง ขาด ขาดตัวเดียวแล้วนะ ขาดตัวเดียวแล้วนะ เหลือแค่ เหลือแค่ เอ่อ อะไรนะ Oracle ไฟ ไปเปิดอีกตู้หนึ่งดีกว่าป่าวะ ฮะ เอาไงดีวะ เหลือแค่ Oracle ไฟไง ตู้ก็ยังมี แต่ มัน เออว่ะ มันก็มีโอกาสได้ก่อนอยู่แล้วนี่ว่ะ เออ จริงๆพรมันไม่ต้องใส่ก็ได้นี่ว่ะ ใช่ปะ ไม่กด กดแบบไหนคุ้มกว่ากันวะ ฮะ กดแบบไหนคุ้มกว่ากัน คิดดิ มา ไปแอบกดพอสไปนั่งคิดมาว่า เอายังไงดี คือ นี่ เดี๋ยวดิ ถ้าเกิดเราเลือกไว้ เออ เมื่อกี้ลืมดู อ๋อ มันก็คือ ศูนย์จุดสี่ เปอร์เซ็นต์ นะ โอกาสที่จะได้ Oracle ไฟ มากดตู้นี้ ก็จริงๆแล้วถ้าได้ตัวอื่นมาก็ไม่แย่ คือตู้เนี้ยมัน ก็พอๆกันปะ สามเก้าห้า เออ เดี๋ยวเก็บพรหนึ่งอันไว้ ถ้าได้ก่อน ถ้าได้ก่อน สองร้อยโลอะ ถ้ากดก็คือต้องกด สองร้อยโลอะ เออ ผมไม่กดแล้วหยุดแน่ๆ ถ้าได้ก่อน สองร้อยโลก็กดกดไป เออ ตู้เรทมันอยู่อะ ก็กดกดไป ฮะ เออ เออ เอาไงดีวะ เอาไงดีเพื่อนๆ ตายละ คิดหนักเลย คือมันก็มีค่าเท่าๆกันปะ ใช่ป่ะ แต่เนี้ยกดแล้วมันจะได้สกอร์สี่ดาว ห้าดาว ถ้า กดอันนี้ไป ก็การันตีว่าได้ชัวร์ๆ แต่คิดว่า สองร้อยโลก็ต้องได้สักตัวอยู่แล้วเปล่าวะ ไหม ถ้ากด สองร้อยโลก็ต้องได้ Oracle ไฟป่ะ แล้วเราได้นี่ด้วยไง แต่ถ้าเกิดเรากดอันนี้เราไม่ได้เลยเลยอะ ถูกปะ เออ ถ้าเราใช้ Oracle ไฟอยู่แล้วกดอันนี้คุ้มกว่าดิ พอได้สกอร์ ใช่ไหม ผม ผมคิดถูกไหม ถ้าผมคิดไม่ถูกยังไงเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาคุยกันนะ แบบบางทีผมอาจจะคำนวณผิด แต่ผมคิดว่า เออ กดอย่างนี้ก็ได้นะ เออ ก็ใช้อันนี้ไป ยอมเสีย แต่ว่ามันคุ้มกว่าที่มันได้สกอร์เนี่ย แน่ๆ แต่อันเนี้ยมันไม่ได้สกอร์ ก็ได้ ก็น่าจะได้ออไฟเหมือนกัน แต่อาจจะ ยังไงนะ เอ่อ มันจะไม่ได้การันตี สี่ห้าดาวหนึ่งใบอะ มา โอเค ก็ยังไงเดือนนี้ผมก็กะว่าก็กดแค่ตรงนี้หมดแล้วผมจะดองไปรอเดือนหน้าเลย ตามนั้น ขอให้เป็นอย่างนั้น ขอให้น้องมาเร็ว กดต่อไปเลย สามตัวในพรมันจะต้องมาหรอวะ สอง สาม จะดูว่าสองร้อยมาไหม สาม นี่สามใช่ปะ หก อะไรวะ เมื่อกี้หกสิบแปด เจ็ดสิบแปด แปดสิบแปด เก้าสิบแปด นี่สามสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ไป ไปกดตู้ Oracle ทันไหม <laughs> หนึ่งร้อย ไม่มา ไปกดตู้ Oracle ทันไหมวะ เชียร์ให้กูคิดผิดป่ะเนี่ย หนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ เอาเว้ย ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ อ้าว หลุดเลทวะ ร้อย ร้อย สมอง สมองตื้อเลยเพื่อนๆ <laughs> เอ่อ สองสองแปด อะไรนะ สองสองแปด ลบด้วยหกสิบแปด กดไปร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ มาอีกดิ ร้อยเก้าสิบ สองร้อย โอ้แห้ง สองร้อย โอ้ยแห้งเลย โอ้ยแห้ง มาไหมอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวบอกนะ สองร้อยโลไม่ออกตัวพรให้ชีวิตเอ้ย มาเฮ้อะ มาเฮ้อะ ให้ฉันจบ ให้ฉันจบ ไม่ ไม่จบ
Insufficient range.
ไม่ ไม่จบว่ะ สองร้อยโลไม่จบหรอ คือจะไม่มาจริงหรอ โอ้ถ้าเกิดกดตู้แล้วโคไฟกูจบแล้วเนี่ย <laughs> ไม่จบเฉย เฮ้ย อันนับใหม่สิบ ยี่สิบ สามสิบ กัปตันไฟ สามสิบ หลุดโลกระจายเลยวะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ จะร้องไห้แล้วนะ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อย โอ้ ไม่ข้ามแล้ว ไม่ข้ามแล้ว ร้อยเจ็ดสิบ ไม่มา ร้อยแปดสิบ มา Oracle Oracle คำพูดคืออะไรก็ไม่รู้ ลืม มา
Don't be afraid.
มาไหม ใช่ดิ
Always be stronger than
นั่นแหละ โอ้เจ็บอ่ะ โดนค่าเสียหายไปเยอะมาก โอเค อย่างน้อยน้องก็มา อย่างน้อยน้องก็มา กิโลวะ เท่าไหร่วะ ห้า จากห้าสิบแปดปะ จากห้าสิบแปด สองสามแปด ลบห้าสิบแปด มาสักเกือบสุดเลย ร้อยแปดสิบโล ก็คือกดไปทั้งหมด สามร้อยแปดสิบโล บวกกับอีกตอนแรกที่กดได้ด้วงกับกัปตันไปอีก โอ้โห ซัดไปสรุปคือ โอ้โห หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหน้ากระดานสามตัวนี้ ซัดไปหกเจ็ดร้อยโลเลยเหรอวะ <laughs> เออ น่า น่า น่าจะประมาณหกเจ็ดร้อยโลอะครับเพื่อนๆ ตามนั้นนะ แล้วก็เดี๋ยวสกอร์พวกนี้ผมก็จะเก็บไปกดรอบหน้า อ่ะ ส่งท้าย อ้าว เฮ้ย มันการันตีอันนี้ด้วยเหรอ งั้น งั้นผมไม่กดนะอันนี้ เก็บไปกดรอบหน้า อันนี้ไม่ร่วม ไม่ร่วมก็ไปเลย เออ เออ นึกว่าจะแถมห้าดาวอีกสักตัว
Insufficient range.
นึกว่าจะแถมห้าดาวอีกสักตัว เอ๊ะ สกอร์ขาว มีอะไรให้ไหมอ่ะ สี่ดาวมืดได้ไหม อยากได้มากเลย สี่ดาวมืดได้ไหม กดใครเครียดแล้วเนี่ย สี่ดาวมืดอยู่ได้ สามดาวการูด้า เอ้ย เซอร์เพนนี่มาบ่อยไปละ การูด้าแสงดิวะ มันออกแต่ตัวซ้ำๆเนาะ เป็นกันไหม ฮาร์กน้ำ ฮาร์กน้ำนี่ก็ได้ใช้ เฮ้ย แฮปปี้ แมวูฟไฟ อุ้ย ลิส เฮ้ย สี่ดาวมาเยอะจังเลย คือ คือกดเหลืองหมดแล้วก็เลยให้ดวงดีมาอย่างนี้ แต่ขอแบบมืดที่ฮิวได้ได้ไหม ขอมืดที่ฮิวได้ได้ไหม ต้องไปใช้พินมืดจริงอ่ะเนี่ย เออ ไม่มีอะไรนะฮะ ก็คือ อืม เอาพวกนี้ไปจิ้มเกลือกันนะฮะ เอาไปแลกลมหายใจกันรัวๆนะ นี่เรามีกี่ใบเนี่ย มันไม่หมดสักทีวะ สี่ดาวมาอีกแล้ว สี่ดาวมาอีกแล้ว โอ้โห สี่ดาวสองทีติด โอกาสได้พอๆกับห้า สี่ดาวอีกแล้วเหรอ มันได้ มันได้ง่ายกว่าห้าดาวใช่ไหม สี่ดาวจากไอ้ ไอ้สกอร์ขาวเนี่ย นะ รอบก่อนผมมีกดไปรัวๆก็ไม่ได้ดู โอ้ มันก็ได้ยากนะเนี่ยดูดิ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ๋อ นี่ไอ้นี่ยากห้าดาวยากกว่าเท่าหนึ่งเลย ใช่ปะห้าดาวยากกว่าเท่าหนึ่งนะ เนี่ยศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งสอง แล้วอันนี้ถ้าเกิดสกอร์นี้ได้สี่ดาวมันศูนย์จุดหนึ่งหกโอ้ยแต่ยากกันยากต่างกันนิดเดียวเองนะ แต่ว่าทำไมรู้สึกสี่ดาวนี้ได้บ่อย บ่อย บ่อยจริง อะไรเนี่ย เออ นั่นดิ เปอร์เซ็นต์มันถูกต้องไหม อันนี้มันกดไปเลย ย่อยให้หมดนะ เอาให้สะอาดเลย จะมีอะไรมาอีกไหม ห้าดาวอีกสักตัวปะล่ะ อีกสักตัวปะล่ะ มาปะล่ะ เออ สกอร์เดียว อืม มาบ้างนะ อยากมี moment แบบ scroll เดียวมา ตึง ไม่มา นี่ scroll อะไรอะ สี่ถึงห้าดาวธาตุน้ำ ก็กดไปเลยดิ เก็บไว้ทำไม เฮ้ย
You guess which one's real?
มาจริงว่ะ ลิง เฮ้ย ลิงน้ำ ตัวโหดดิ ลิงน้ำนี่ตัวโหดเลยนะ โอ้ แต่ เออ เดี๋ยว เป็นลำดับท้ายๆที่จะทำเนาะในทีม คือเป็นหนึ่งในตัวที่น่าทำอ่ะ จริงๆ จริงๆ น่าทำจริงๆ If target stun เนี่ยได้มานาคืนหนึ่ง เอ่อ ลบ ลบ buff เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ stun สองวิอ่ะ If target remove อ๋อ ถ้าเกิดเราลบ buff เขาได้ Effect has no vertical effect เออ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติด stun สองวิ เออ แต่จำได้ว่าที่สำคัญคืออันนี้ อันนี้ อมตะ เออ มันมีอมตะ ใน อาร์ ที เอ นี่เดือดเหมือนกันตัวเนี้ย โหด เออ เดี๋ยวไว้ ถ้า ถ้ามีของเหลือ หลังๆเลยแล้วกันนะน้อง ตอนนี้คิว ตอนนี้คิวพี่ยาวมาก ตอนนี้คิวพี่ยาวมาก บอกเลย นี่ฮะ อ่ะ ได้โอราเคิลมานะ ด้วงก็เดี๋ยวแค่รออัพ สลัดเหมือนกัน แค่รออัพเนาะ แล้วก็ skill เดี๋ยวพวกนี้ผมจะมายัดไอ้เศษลงไปแล้วเดี๋ยวจะเอา devil คืน เออ นี่แบบ devil เต็มๆเลยอะด้วง ไอ้ด้วงเนี่ยผมมีเศษให้ยัดอยู่เยอะแล้วนะ จำไม่ได้ว่ามีกี่เศษ น่าจะยังไม่พอ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบเศษ ไม่ ไม่มีด้วงน้ำใช่ไหม เอ๊ะ มีด้วงน้ำเปล่าวะ ไม่มี โอเค ก็วิธีการนะเผื่อใครยังไม่รู้เนาะ เราก็จะพยายามเอาเศษมาใส่เนาะ อันนี้เราก็จะ restore คืน เอา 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 devil คืนนะ ไปใส่ตัวอื่น แล้วเดี๋ยวเราเอาตัวซ้ำอะมาใส่ให้น้องกินแทน ยอม ยอม ยอมเสียเม็ด เม็ดรีไป อันนี้ผมยังไม่ค่อยรีเท่าไหร่นะ ก็คือรอรอเก็บทรัพยากรให้ได้เยอะระดับหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยมารีกัน อันนี้เดี๋ยวก็คงอัพ skill ก่อน เออ อันนี้ผมเดี๋ยวคงอัพ skill ก่อนแหละ อัพ อัพเลยปะล่ะ ไหนๆก็มาละ skill skill สองได้ไหม อ๋อ ได้ heal ไปรัวๆเลยนะ เฮ้ เออ ไม่เป็นไร ไหน เอามาอัพ skill เออ มึงจะเอา skill เดียวเต็มเลยปะล่ะ <laughs> มึงจะเอา skill เดียวเต็มเลยปะล่ะ ห้า แปด แปดเศษไม่พอละ ไม่พอละ โอเค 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 ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ค่าเสียหายก็ตามในคลิปเลยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปกาชามาอีกทีเดือนหน้าเลยนะ เจอกัน เจอกัน ใครยังไม่ Subscribe ฝากกด Subscribe ไว้นะ ผมยังมีแผนที่จะรีวิวหลายๆตัว หลังจากนี้เป็นตัว สาม ดาว สี่ ดาว ห้า ดาว แล้วแต่จะพยายามหาตัวที่สามารถจับต้องกันได้ ถ้าตัวไหนจับต้องกันไม่ได้ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกัน อยากได้ให้รีวิวตัวไหนลองคอมเมนต์มาคุยกันลองมาพูดคุยกันได้นะว่าแบบเอ๊ะสนใจตัวนี้อยากให้ลองทำมารีวิวให้หน่อยนึง ได้ผมจะให้ได้ ก็ คุยกัน ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะ ขอจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลย ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะ ฝันดีครับ บ๊ายบาย